สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นท่านทางบ้านท่านนี้นะครับ สีแดงนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งแบบนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นนะครับ รูปแบบการขึ้นหมากนะครับ ก็คล้ายๆกับไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้ขึ้นม้าอ่าม้าตัวแรกม้าซ้ายมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ ตัวที่ขวาตัวตัวตัวขวามือนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นม้าอะไรนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดขึ้นไปเลยนะครับ บ่งบอกให้รู้เลยว่า <coughs> วันนี้ เราเล่นม้าซ้ายนะครับ เปิดเบี้ยเป็นก้ามปูกลางกระดานแบบนี้ ทรงนี้น่าจะเป็นม้ามังกรนะครับอ่ะเสริมโคนขึ้นมาแล้วของของสีแดงนะครับ เราก็เสริมโคนขึ้นไป ตอนนี้ก็ยังแบบ ไก่เก้าฟ้าก็ยัง ประคองหน้าเบี้ยก่อนนะครับ ว่ายังไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นเป็นหมากอะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นม้ามังกรครับอ่าม้ามังกรมาจริงๆด้วยในตำแหน่งนี้กินตัดเข้าไปก่อนนะครับ ตามสไตล์ของม้าซ้ายนะครับ นะครับ จะใช้เบี้ยคอควายครับกินตัดเข้าในครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าขอค้ำนะครับนะครับมอนยันหลักนะครับ ยอมให้มีโพรงนะครับนะครับ เสริมโคนดันขึ้นไปอีกหนึ่งตัวทางด้านปีกขวานะครับ ปีกขวานะครับ ตอนนี้ สีแดงก็เปิดหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยังขึ้นไม่เสร็จนะครับ ยังขึ้นไม่จบกระบวนท่านะครับ เรือเรือยังไม่ได้เชื่อมถึงกันครับ ตำแหน่งนี้ สมควรจะแทงริมนะครับน่าเป็นบ่อสองบ่อนะครับ ต่างคนต่างมีบ่อนะครับ เอาม้าลงไปหย่อนได้นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ต่างคนต่างหย่อนนะครับ ไม่ เสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับ กินมากินกลับไม่โกงเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับนะครับ ตาต่อไปครับ จังหวะนี้ก็เป็นสีแดงเดินก่อนนะครับ สีแดงได้ จังหวะที่เดินก่อนนะครับ ก็โยนมาขึ้นมาขายนะครับ นะครับ ไม่น่าซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อแล้วนะครับ เบี้ยเขาเข้ามาไล่เข้ามายืน อืมแต่จังหวะนี้น่าจะกินไปครับนะครับ เอาไว้ถ้าขืนปล่อยไว้ก็น่าจะเป็นภัยต่อบูลิมนะครับใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นมาเราก็โยกเม็ดขึ้นไปผูกนะครับกัน กันเบี้ยชะเง้อหงายนะครับของสีแดงด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้เม็ดดีที่สุดครับนะครับ ก็เปิดหน้าแรกกันไปเลยนะครับนะครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมา โยกม้าไปทางด้านปีกขวานะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมานะครับก็จะมีการกินตัดเกิดขึ้นนะครับ อ่าดันโคนขึ้นมาจริงๆครับก็เอาเบี้ยกินตัดไปทางเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ ปีกขวากินไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องผูกแล้วครับเราก็ปล่อยไปเลยครับให้โคนเขากินเบี้ยเม็ดไปนะครับนะครับ เอาเบี้ยกินเข้าไปก่อน นะครับ เอามาตัดโคนนะครับ มาตัดโคนขึ้นไปเลยนะครับ เรามีกำไรแล้วนะครับมีกำไรหนึ่งตัวนะครับคู่ต่อสู้ก็จะเอาโคนกินสองหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ากินสองหนึ่งก็ เท่ากับเป็นโคนนะครับโคนสู้เม็ดนะครับอ่านะครับถ้าคู่ต่อสู้กินกินเบี้ยเม็ดนะครับจังหวะนี้โดนไล่ม้าก่อนนะครับ ก็ต้องไล่อยู่แล้วครับเพื่อจะกินสองหนึ่งนะครับถอยม้ากลับมานะครับถ้ากินสองหนึ่งเราก็จะกินเบี้ยตรงกลางเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ สี เรือแดงก็จะกินเบี้ยทางด้านปีกขวา เหมือนกันนะครับ พอมานับตัวหมากกันแล้วนะครับก็สรุปหมากแล้วก็เป็นเม็ดนะครับสู้กับโคนครับอ่ะ ก็ยังพอเล่นกันได้นะครับถอยมาครับ หลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ บูดุดันดีเหลือเกินเหมือนกันนะครับกินมากินกลับครับ เอามากินเบี้ยเข้าไปอีกนะครับ จังหวะนี้เอาโคนไปไล่ม้าไม่ได้ครับม้ากินเบี้ยฟรีไล่เรือ อืม ถอยม้ากลับลงมาผูกเบี้ยนะครับ กลับมาหน้าขุนผูกเบี้ยเราสามารถเอาโคนขึ้นไปไล่ม้าได้นะครับถอยม้ากลับมาดีกว่านะครับ คือบุกต่อไม่ได้แล้วครับนะครับเราก็ต้องรับนะครับ ตั้งรับนะครับตั้งรับก่อน เรามีโคนครับโคนเรา ก็มีอานุภาพมากกว่าเม็ดครับเม็ดก็ ยังอยู่ไกลนะครับครับเม็ดของสีแดงนะครับ ม้ามาต่อม้า อืมผู้เล่นท่านนี้ก็ น่าจะพยายามละลายละลายตัวหมากนะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าคิดว่าน่าจะยังน่าจะยังเบียดได้นะครับเพราะเราเป็นโคนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อนะครับอ่ะ จังหวะนี้กินไปเลยก็ดีนะครับนะครับตัดปัญหานะครับยอมเสียเบี้ยริมไปนะครับ แต่เราได้ม้านะครับอ่าม้าก็ มาสรุปหมากอีกทีนึงนะครับอ่าขุนติดไป ก็เท่ากับเบี้ยเม็ดนะครับเบี้ยเม็ด สู้โคนนะครับแต่เบี้ยริมของสีแดงทางด้านปีกขวาเราเนี่ย ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับนะครับ จังหวะนี้ เอาเรือมากด แดงเอาเรือมากดนะครับ เราก็เอาเรือไปกดเหมือนกันนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับก็ไม่สามารถเปิดเม็ดได้นะครับอ่าไม่สามารถเปิดเม็ดได้ นะครับ ทำอะไรก็ต้องลำบากกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งให้เดินทางสะดวกนะครับสบายไม่ดีนะครับ ดึงขากางเกงกันบ้างไว้บ้างนะครับนะครับ เรือเราตอนนี้ครับ ก็ติดเครื่องเติมน้ำมันเต็มถังนะครับเป็นเรือหางยาวนะครับของไก่เก้าฟ้านะครับ ของคู่ต่อสู้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรืออะไรนะครับ อีกลำนึงครับเติมน้ำมันอยู่นะครับอ่า จังหวะนี้ ขุนเราเริ่มไม่ดีนะครับเขาเปิดลูกกินเรือได้นะครับ ขยับ ขยับไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวานะครับ ไปทางขวาดีกว่านะครับให้ให้ให้เรือของ เรือของสีแดงที่ด้านทางด้านปีกขวาเนี่ย ขยับเขยื้อนได้ช้าหน่อยนะครับเปิดเม็ดมาแล้วนะครับ เอาเรือมาจับกินเม็ดนะครับ ชกกันไปเลยครับเปิดหน้าชกกันเลยนะครับ จะหนีเม็ดไหมนะครับ ต่างคนก็ต่างสามารถที่จะทำจนกันได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่ามีเรือสองลำนะครับโดนรุกหนึ่งทีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ขยับติดเรือติด ติดเรือไปเลยนะครับติดเรือครับ เรือมีปัญหาครับเรือสีแดงมีปัญหานะครับคู่ต่อสู้ของเราจำเป็นต้องหนีนะครับถ้าไม่หนีนะครับถ้าลืมนะครับไก่เก้าฟ้าก็จะกินนะครับ อ่าหนีไปแล้วนะครับจังหวะนี้ก็กินเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้พลาดอีกแล้วนะครับ เรือหางยาวของไก่เก้าฟ้าออกมาแล้วครับสองลำนะครับ จังหวะนี้ รุกหนึ่งทีนะครับ ใครลุกไปก่อนนะครับ รุกดูอาการนะครับถ้า แดงมาขุนมาติดติดเรือก็ ดีนะครับเรือของสีแดงจะได้เดินลำบากหน่อย นะครับ อ่ะมาตำแหน่งนี้ก็กินลุกไปก่อนครับอ้าว ก่อกวนไปเรื่อยนะครับ ก่อกวนไปก่อนนะครับ เบี้ยริมสุดขวามืออืมยังไม่อยากกินครับลุกอีกหนึ่งทีครับนะครับ ลุกจังเลยนะครับคู่ต่อสู้คงจะหงุดหงิดนะครับกลับมาครับกลับมา คลองฉอชิงนะครับนะครับฉอชิงหกนะครับ กลับมาป้องกันนะครับถ้าสีแดงเอาเรือมาลุกเราจะเอาเรือไปปิดนะครับ อ่าปิดแล้วนะครับ ตัดกำลังก่อนครับหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินเรือหนีเราจะเอาเรือกลับไปรุกจนนะครับอ่า ตอนหนีต้องดูด้วยว่าหนีไปตาไหนนะครับจังหวะนี้ก็กินมากินกลับเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ จับกินเบี้ยนะครับอ่า สอดไส้คาราเมลนะครับจับตรงกลางครับกินทางด้านซ้ายมือไปนะครับ เบี้ยขวามือไม่มีปัญหาครับเอาเรือมากันไว้นะครับ เบี้ยจะเดินออกไม่ได้นะครับก็เป็นปัญหาอีกนะครับ จังหวะนี้ก็ต่อเรือเลยครับนะครับ รุกนะครับรุกก็ขึ้นไปนะครับก็แลกเรือกันเบี้ยตัวนี้น่าจะเสียนะครับนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ช่องหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ ผู้เล่นนะครับ ที่ให้เกียรติมา ปะทะฝีมือกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับกราบขอบคุณและสวัสดีโชคดีมีชัยครับ